สวัสดีครับกับผมคุณครูสุธิพงษ์ ใจแก้ว ครูบอย สอนวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นม.3 และวิชาโครงงานวิทยาศาสตร์ จากโรงเรียนดำรงราษฎร์สงเคราะห์จังหวัดเชียงรายครับ ครับจากการที่ผมได้เข้าร่วมโครงการนี้นะครับก็ทำให้ได้พัฒนาแล้วก็ยกระดับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่น่าสนใจนะครับโดยสามารถนำเอาคอนเทนต์หรือเนื้อหานะครับมาสร้างเป็นคอนเทนต์ให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้อย่างสร้างสรรค์นะครับในรูปแบบออนไลน์ แล้วก็พร้อมสอดรับกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับที่สามารถเรียนได้ทุกสถานที่ทุกเวลาครับและสิ่งที่ประทับใจจากการเข้าร่วมโครงการนี้นะครับก็คือได้รับเทคนิคและวิธีการในการมัดใจนักเรียนในการเรียนรู้นะครับโดยสามารถนำเอาคอนเทนต์หรือเนื้อหานะครับที่เราจัดวางเนี่ยมาวางเป็นระบบให้นักเรียนได้เข้าใจแล้วก็มีความสนใจครับและนอกจากนี้ก็ได้รับการฝึกปฏิบัติที่เข้มข้นไปจนถึงรอบ final ครับ ครับจากการที่ได้เข้าร่วมโครงการนะครับผมก็ได้นำเอาเทคนิคที่ได้จากการเข้าร่วมการอบรมนะครับไปปรับใช้กับการเรียนการสอนได้หลาย ๆ รูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างความสนใจกับนักเรียนนะครับการถ่ายทอดวิธีการสอนภายในระยะเวลาที่กระชับชัดเจนนะครับแล้วก็ตรงประเด็นนำไปสู่สื่อรูปแบบออนไลน์ที่สามารถทำให้นักเรียนต่อยอดไปในการเรียนรู้เชิงลึกได้ครับ ครับและสิ่งที่สามารถนำไปปรับใช้กับนักเรียนได้จากการเข้าร่วมโครงการนี้นะครับนั่นก็คือการสร้างสรรค์สื่อที่น่าสนใจครับโดยภาระงานหรือชิ้นงานของนักเรียนเนี่ยก็จะมีในส่วนของการนำเสนอด้วยนั้นนักเรียนจะมีแนวทางนะครับในการตัดต่อวิดีโอคลิปโดยใช้โทรศัพท์มือถืออย่างง่ายให้สร้างสรรค์แล้วก็น่าสนใจได้อย่างไรนะครับซึ่งสามารถนำไปใช้ในรายวิชาพื้นฐานและวิชาโครงงานวิทยาศาสตร์ที่คุณครูได้รับผิดชอบสอนด้วยครับ รูปแบบการเรียนการสอนของประเทศไทยที่เราควรจะเป็นไปได้นั่นก็คือการเปิดโอกาสหรือช่องทางในการเรียนรู้ให้นักเรียนอย่างหลากหลายวิธีนะครับโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องนั่งเรียนในห้องเรียนคุณครูนะครับแล้วก็หน่วยการจัดการศึกษารวมถึงบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยสามารถสร้างคลังสื่อให้กับนักเรียนเรียนรู้ได้ตามความถนัดแล้วก็ความสนใจครับการเรียนรู้ในลักษณะนี้จะตอบโจทย์กับยุคปัจจุบันก็คือการนำเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ครับเป็นการเรียนรู้ที่เรียกว่าการสืบสอบแบบเปิดคือนักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกสถานที่ทุกเวลาครับ ครับความรู้สึกแล้วก็ความประทับใจที่ได้เข้าร่วมโครงการนะครับก็คือมีความประทับใจในการที่โครงการนะครับได้เปิดโอกาสให้คุณครูและก็บุคลากรทั้งการศึกษานะครับทั้งติวเตอร์เนี่ยได้มามีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์สื่อแลกเปลี่ยนวิธีการนำเสนอการจัดการเรียนการสอนที่น่าสนใจครับ